าตมเดี๋ยวเราจะนำทุกท่านผมภาพการวาดนะคะไปอันนี้เป็นภาพของที่นำมาจากสลักในปราสาทนะคะทั้งามของสาระภาพนี่สวยมากนะคะ ความงดงามของศิลปะณเมืองเสียมเรียก็ถือว่าเป็นเศรษฐกิจกหนึ่งนะะในเรื่องของคนที่ชอบอาร์ตนะคะชอบศิลปะนะคะต่างๆตร่องนี้ภาที่ถูกวาดขึ้น Ini putih ni kesan. Ini cik mati Ini kalau tak cik mati